ข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะกินข้าวเที่ยงด้วยกัน
ฮะ ตอนนี้เหรอคะ
กำลังทำลาบเป็ดอยู่ค่ะ
โอ้เหรอคะ
เดี๋ยวจะไปซื้อต้น
โอ้รถยายไม่ได้ล็อกเลย
ค่ะไปซื้อต้นเดี๋ยวจะไปซื้อต้นหอม
เหรอเอาไปซื้อต้นหอมดีใจไหมคะเสร็จแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะโอ้ยปลื้มใจดีใจมากเลยค่ะต้องขอบคุณ
ดีใจแทนเนาะ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะ
พลป้าแตนเอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วโลกแล้วก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะที่เป็นสื่อกลางทำให้ ผู้มีจิตศรัทธาหลั่งไหลมาในภายในพริบตาค่ะ
ค่ะ
ก็
แค่สามชั่วโมงก็ได้เงินเป็นแสนสองแสนเนาะเมื่อวานเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นรถผู้ใหญ่ไหมเหมาเหมาไหมเพราะว่าไปอัพมาค่ะเดี๋ยวจะไปอัพสมุด
อ๋อไปอัพมาอีกแล้วจะแจ้งยอดใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็จะ ใช่ค่ะ
โอ้ดีใจด้วยนะคะ
แล้วก็จะไป ใช่ค่ะแล้วก็จะไปเบิกเงินมาจ่ายค่ามาจ่ายค่า
อ๋อมาจ่ายที่เราเทเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ค่ะประมาณสามแสนเจ็ดค่ะประมาณนี้ค่ะไปกับหลวงตา
โอ้ดีใจด้วยค่ะ
อ่าน่าจะใช่ค่ะรถผู้ใหญ่
อันนี้ก็คือแม่ผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
โอ้
ก็เดี๋ยวตามผู้ใหญ่เหมาไปนะคะจะจะได้รู้ยอดว่า
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวยายจะออกไปล็อกรถ <laughs> ยายยังไม่ได้ล็อกรถ
ไปด้วยกัน
ไม่เพราะว่ายายกะว่าเดินมาแป๊บเดียวเสือบอกว่ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ไป
อ๋อ ยอดเท่าไหร่อ่ะ
ยอดเท่าไหร่บอกเอฟ
ห้า
ซี หน่อย
ห้าแสนเท่าไหร่นะ
ห้าแสนเท่าไหร่โอ้
ฮะโอ้หลวงตา
ย
นี่เป็นไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่นะเอาบอกเอฟ
ห้าแสนเท่าไหร่คะ
ซี เลย โอ้ยดีใจด้วยนะคะ
โอ้ ย
ยอดเข้าเมื่อวานเฉยๆเท่าไหร่
อ่าเมื่อวานนี้
ห้าแสนห้าแสนสามพัน
เฉพาะเมื่อวานเฉพาะเมื่อวาน
เฉพาะเมื่อวานนี้สองสองแสน
สองแสนถ้วนเหรอคะ
เพราะว่าเงินเงินที่บัญชีอยู่ที่ประมาณสามแสน
นี่ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะยอดรวมหมด
โอ้โห ยอดรวมก็ได้สอง
ห้าแสนเท่าไหร่
ห้าแสนสามพันค่ะ
แสนกว่า ห้าแสนสามพันนะเอฟซี
เท่ากับว่า
สองแสนสามพัน
โอ้ได้สองแสนสามพันนะเพิ่มมาสองแสนสามพันดีใจ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายนะ
ผู้ใหญ่วันนี้ต้องกินข้าวให้ลงหน่อยเด้อ
<laughs> วันนี้จะกินลาบเป็ด
หลวงพ่อ
ถามหลวงหลวงตาถามหลวงตาหลวง
หลวงตาดีใจไหมคะหลวงตา
หลวงตา
เออ
โดได้ทางเข้าสบายแล้วเดี๋ยวไปล็อกรถก่อน
เออสบายแล้วมันสบายแล้ว
รถรถจอดไม่ดีน่ะรีบมาก
โอเคครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันเสือเข้าไปข้างในแล้วค่ะ
อ๋อเข้าไปละ
เสือเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวยายไปล็อกรถก่อนโทษนะแม่
เดี๋ยวหนูพับไว้
เนี่ยไปล็อกรถก่อน จะไปถอยรถให้เพื่อนใหม่ก่อน มันจอดไม่ดีนะคะ สวัสดีค่ะมาอัปเดตถนนวัดดอนสวรรค์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ปรับทางขึ้นอยู่นะคะกับชาวบ้านนะคะมาอัปเดตให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทำแบบที่จะไปส่งเขานะคะ ดีค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มเอาดินมาถมตรงนี้สวัสดีค่ะ ดีใจไหมคะ ได้ถนนแล้ว <laughs> ดีใจ ดีใจนะคะ ชาวบ้านร้องน้ำตาไหลนะคะ ดีใจไหมคะคุณลุงถนนเสร็จแล้ว ดีใจเนาะ ไม่ต้องเข้ามาแบบขอบคุณ เอฟ ซี ใช่ไหมคะ ถ้า ถ้าไม่ได้ เอฟ ซี ก็ไม่เสร็จเนาะคุณลุง
ครับ
โอ้โหขอบคุณ เอฟ ซี นะทั่วโลกเนาะช่วยกันเมื่อวานนี้เนาะจนเสร็จ
สายบุญแท้ๆเลย
คุณ สายบุญจริงๆนะคะ คุณลุง ใครเนาะประทับให้นี่ <laughs> ใครประทับให้ โอ้โหลึกด้วยนะคะนี่
ครับมันยังไม่แห้ง
ใช่
เมื่อคืนนี้
ทำไมได้ล้างล่ะคะนี่
กันกันแตก
อ๋อกันแตก อ๋อเพราะว่าอากาศมาร้อนเนาะ นี่นะคะ อ๋อเหรอคะต้องให้ให้ให้ร้อนไว้นิดนึงเหรอคะ อืม ดีใจเนาะได้ถนนแล้ว ชาวบ้านก็ดีใจทั้งหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านน้ำตาก็คลอน้ำตาก็ไหลดีใจมาก คิดไม่ถึงว่าจะได้เนาะ ได้เร็วมากเลย เพราะว่า เอฟ ซี นะคะ โอ้
ยูทูบเบอร์เป็นสื่อกลางให้
ใช่ค่ะ เราก็เลยมาอัปเดตให้ให้ให้อ่า แม่แม่ที่โอนเงินมานะคะ ให้ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ดูนะคะ เรามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บแบบเด้อพี่น้อง โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้ไปส่งแบบเหรอคะ แกะแบบไปส่ง อ๋อ แบบนี้เราเอามาจากที่เขาเอาปูนมาเลยใช่ไหมคะ เราก็จะไปส่งต่อ
ครับ
โอ้ ดีใจเนาะ
ครับ
เห็นแล้วก็ดีใจเพราะมันสูงด้วย เทได้หนามาก
รอยหมานี่
ช่างมันเถอะ อันนี้ไม่เป็นไร เสร็จแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
ครับ
ดีใจด้วยนะคะ เวลาเรามาก็จะได้มาง่ายไปง่าย เออเมีย
เที่ยงด้วยกันนะคะ
ฮะ
เที่ยงด้วยกัน
ตอนนี้เหรอคะ
กำลังทำลาบ
โอ้เหรอคะ
เดี๋ยวจะไปซื้อต้น
โอ้รถยายไม่ได้ล็อกเลย
ค่ะไปซื้อต้นเดี๋ยวจะไปซื้อต้นหอม
เหรอเอาไปซื้อต้นหอม ดีใจไหมคะ เสร็จแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะ โอ้ยปลื้ม
ดีใจแทนเนาะ
ดีใจมากเลยค่ะต้องขอบคุณ
เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะ
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วโลกแล้วก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ที่เป็นสื่อกลางทำให้ อ่าผู้มีจิตศรัทธาหลั่งไหลมาในภายในพริบตาค่ะ
ค่ะ
ก็
แค่สามชั่วโมงก็ได้เงินเป็นแสนสองแสนเมื่อวาน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เอ่อไม่แน่ใจว่าเป็นรถผู้ใหญ่ไหมเหมาเหมาไหมเพราะว่าไปอัพมาค่ะ เดี๋ยวจะไป
อ๋อไปอัพมาอีกแล้วจะแจ้งยอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีใจด้วยนะคะ
แล้วก็จะไป ใช่ค่ะ แล้วก็จะไปเบิกเงินมาจ่ายค่า
อ๋อมาจ่ายที่เราเทเมื่อวานนี้ใช่ไหม
เจ็ดค่ะประมาณนี้ค่ะไปกับ
โอ้ ดีใจด้วยค่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือแม่ผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
โอ้
ก็เดี๋ยวตามผู้ใหญ่เหมาไปนะคะจะจะได้รู้ยอดว่า
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
ไป เดี๋ยวยายจะออกไปล็อกรถ <laughs> ยายยังไม่ได้ล็อกรถ
ไปด้วยกัน
ไม่ เพราะว่ายายกะว่าเดินมาแป๊บเดียวเสือบอกว่ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ไป
ยอดเท่าไหร่อ่ะ
ยอดเท่าไหร่บอก เอฟ ซี หน่อย
แสนเท่าไหร่
ห้าแสนเท่าไหร่โอ้
หลวงตานี่เป็นไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่นะเอาบอก
ย ห้าแสนเท่าไหร่คะ
โอ้ยดีใจด้วยนะคะ ยอดเข้าเมื่อวานเฉยๆเท่าไหร่
อ่า
ห้าแสนห้าแสน
เฉพาะเมื่อวานเฉพาะเมื่อวาน
เฉพาะเมื่อวานนี้สองสองแสน
สองแสนถ้วนเหรอคะ
เพราะว่าเงินเงินที่บัญชีอยู่ที่ประมาณสามแสน
อ๋อ
นี่ค่ะยอดรวม
โอ้โหยอดรวมก็ได้สองแสนกว่า
ห้าแสนสามพันค่ะ
ห้าแสนสามพัน
สองแสนสามพัน
โอ้ได้สองแสนสามพันนะเพิ่มมาสองแสนสามพันดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใหญ่วันนี้ต้องกินข้าวให้ลงหน่อยเด้อ
วันนี้จะกินลาบเป็ด
ถามหลวงหลวงตาถามหลวงตาหลวง
ดีใจไหมคะหลวงตา โดได้ทางเข้าสบายแล้วเดี๋ยวไปล็อกรถก่อน
เออสบายแล้วมันสบายแล้ว
รถรถจอดไม่ดีนะรีบมาก
โอเคครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันเสือเข้าไปข้างในแล้วค่ะ
อ๋อเข้าไปละ
เสือเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวยายไปล็อกรถก่อน โทษนะแม่
เดี๋ยวหนูพับไว้
เนี่ยไปล็อกรถก่อน จะไปถอยรถให้เพื่อนใหม่ก่อน มันจอดไม่ดีนะคะ